Hashtag switch.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะพื้นฐานสำคัญนะคะ ที่จะทำให้คนเรามีความสุขได้ นั่นก็คือเราต้องรู้จักนับถือตัวเองค่ะ รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับคนอื่น แล้วก็จงภูมิใจกับสิ่งที่มี แล้วก็สิ่งที่เราเป็นจริง ๆ ค่ะสำหรับแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้นะคะ เธอรักในความเป็นตัวของตัวเอง และเธอก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นค่ะ จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเธอได้ใน Hashtag Switch ค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะแม่ลำดวนค่ะแมทภีรนีย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นาง request พี่ก้อย
<laughs> น่ารักค่ะ
แมทเธอคือนางเอกที่ฮอตที่สุดในครึ่งปีหลังของช่องสามพี่พูดเลย
มันบังเอิญพอดีมั้งคะบังเอิญ เพราะว่าข้ามบดินทร์ที่ถ่ายไปก็ตั้งปีหนึ่งอะค่ะ ก็จะมาออกค่ะ
อืม แล้วก็มามีขอเป็นเจ้าสาว
แล้วก็ ใช่ค่ะ อันนั้นก็นานเหมือนกันเพราะว่าต้องสลับร่างค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยใช้เวลาถ่ายนิดนึง
การทำงานละครพีเรียดเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ตอนแรกๆดีใจค่ะ แต่พอหลังๆแบบว่าหลายๆคนเริ่มพูดถึงถึงแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทำให้เราเกรงอะทำให้เราเกรงแล้วก็ตื่นเต้นนะคะพี่จ๋าตื่นเต้นว่าแบบโอ้ยตายแล้วถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าออกมาแบบอย่างงู้นอย่างงี้คือคิดเยอะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ได้ข่าวว่านอยเหมือนกันตอนเล่นข้าบดินทร์เนี่ยอ่ะถ้าพูดจริงๆเคยนอยกับเรื่องไหน
ใช่ค่ะ นอยเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นเรื่องแรกที่เข้าไปเล่นเอ่อฉากแรกแล้วสามสิบกว่าเทค
ฮะ
แล้วก็ต้องยกกองเพราะว่าเล่นไม่ได้
สามสิบกว่าเทคคืออะไร
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะแมทก็คิดอย่างนั้นว่าสามสิบกว่าเทคคืออะไรพีระนี <laughs> ก็เลย
แล้วแล้วมันเทคเพราะอะไรแมท
มันเทคเพราะแบบคือมันเกรงไปหมดอะค่ะพี่จ๋ามันเกรงด้วยบทที่แบบยากมากแล้วแบบเจอฉากแรกคือประมาณหน้าครึ่งบท
อืม
คุยคุยคุยสลับกับสายไหม แต่ว่าสายไหมเขาก็จะแบบตอบมาคำนึงแล้วก็เราอีกห้าบรรทัดตอบมาคำนึงแล้วก็เราอีกสามบรรทัดอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แล้วแบบเป็นคำที่ยากมากไม่ไม่ชินปากไม่คุ้นชินเลยอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็เลยแบบพังไปหมดวันแรก
อืมอืมอืม อืมแล้วพอออกมาก็มีกระแสนู่นกระแสนี่แต่พี่เชื่อว่าจริงๆแล้วอะแมททำออกมาได้ดีมากๆพอมันมีคำวิจารณ์อะแมทเจอกับมันอย่างเงี้ยแล้วแมททำยังไง
ขอบคุณค่ะ ต้องปล่อยอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้พอโตขึ้นแล้วแมทแบบเหมือนเหมือนจะใช้ธรรมะเข้าเข้ามาช่วยนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบปฏิบัติหรือไปนั่งสมาธิหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะคะไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบว่าอย่างที่บอกคือคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่ถูกรักไปทั้งหมดทุกคนบนโลกไม่มีใครที่ถูกเกลียดไปหมดทุกคนบนโลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับการเป็นไปอย่างเงี้ยให้ได้
ได้มากขึ้น อืมอืม อืม อืมอืม อืม แล้วทีนี้ร่วมงานกับน้องเจมส์มาเป็นไงบ้าง
เจมส์เขาเป็นคนตั้งใจอะค่ะตั้งใจแล้วก็ ทำออกมาได้ดีเกินแมทแมทคิดว่าทุกคนที่ได้ดูแล้วน่าจะเกินคาดหมดเลย รวมถึงแมทด้วยค่ะ ตอนแรกบอกว่าเจมมาคือเราก็รู้แล้วว่าน้องน้องเด็กมากตอนนั้นน่ะนะคะสองปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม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  ใช่ใช่
น้องก็ยังเด็กมากเราก็แบบโอ้โห ยังไง
อืม
เราเราจะเราจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะทำงานด้วยกันได้ไหม
ก็จริงๆแล้วคือพอมาเจอน้องเขาก็เป็นเป็นเด็กที่สดใส
อืม
ก็เลยพาให้เราสดใสไปด้วย ก็เลยทำให้เราแบบเป็นคุณพี่เหมได้อะไรอย่างเงี้ยพอเขาก็งุ้งงิ้งมาเราก็แบบงุ้งงิ้งกลับอะไรเงี้ยก็ช่วยแมทได้เยอะเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า พูดถึงชีวิตแมทนิดนึงตั้งแต่เด็กๆที่บอกว่าหน้าฝรั่งหน้าฝรั่งเนี่ยแมทเป็นลูกครึ่งอะไรลูก
นอร์เวย์ค่ะ
เด็กๆอยู่ที่ไหนเกิดที่
เกิดที่ไทยโตที่ไทยเรียนที่ไทยหมดเลยค่ะ
เด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมายังไงพี่แมทดุมะดุมะ
ดุค่ะดุ
ใครดุ
คือปาก็จะใจดี แต่ถ้าเกิดว่า just say no ก็คือ
เออต้องเชื่อ
ก็คือ
คำไหนคำนั้น
ใช่
และแม่
แม่นี่ดุมากดุมากเลยทำให้แมทเป็นคนที่เชื่อฟังกฎแล้วก็มีระเบียบจนถึงตอนนี้ค่ะ คือคือเราเราจะยังไงก็ได้แต่ว่าส่วนรวมต้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดแม่ดุมากนางก็ยังหลอกแม่นะเพราะได้ข่าวว่าตอนเด็กๆไม่ชอบอาบน้ำเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย เอามาจากไหนเนี่ย
ไม่ชอบอาบน้ำเลยแต่กลัวแม่มากก็เลยใช้วิธีการถูแขนเอาสบู่ถูแขนแล้วก็บอกแม่ว่าอาบน้ำแล้วจริงๆไม่เชื่ออดมสิแล้วให้ดมแขนว่า
โอ้เผาอ่ะ มันก็ไม่ว่าทุกคนต้องเคยทุก
ไม่เคยพี่ไม่เคยแม่ <laughs> พี่อาบน้ำทั้งตัวถ้าพี่จะลงทุนถูสบู่แล้วพี่ถูไปเลยทั้งตัวดีกว่า
ไม่ว่าทุกคนต้องเคยอ่ะ พี่จ๋าเคยเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่ใช่พี่อ่ะ <laughs> ไม่
ก็นั่นแหละค่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเด็กๆ มันไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่าแบบไม่อยากอยู่ในห้องน้ำว่ามันมันไม่สนุกมันอยากออกมาดูการ์ตูนอยากออกมาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามีอะไรเล่นอย่างเงี้ยถ้าเอาแบบบาร์บี้เข้าไปเล่นหรืออะไรเงี้ยอันนั้นจะอาบได้นานนะแบบสระผมไปด้วยอาบน้ำให้มันไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็ไม่อาบอยู่ดี
เดี๋ยว คือ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังขี้เกียจอาบไม่รู้เป็นอะไร
ทำไม ว่า <laughs> ไม่ชอบอาบน้ำมาทีละเน
ไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบอาบน้ำอะคือมันต้องมี feel อะการอาบน้ำของแมทต้องแบบ
เดี๋ยวอาบน้ำต้องมี feel คืออะไร
feel ต้องมาว่าโอ๊ยฉันอยากอาบน้ำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจะแบบจะเต็มใจอาบ
นางเป็นเด็กที่เรียกว่าอินดี้นะเป็นเด็กอินดี้ตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงคือถ้าตัดสินใจว่าฟังครูพูดไม่รู้เรื่องก็จะก็จะบอกครูว่าไม่รู้เรื่องไม่อยากอยู่ตรงนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่เป็นเป็นคนรั้นมั้งคะผู้ใหญ่เขาชอบว่าว่าแมทเป็นคนรั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบ
อืมอืมอืมยังไง
ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่กับสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเราก็จะไม่อยากทำอะแต่ว่าแมทก็ไม่เสียใจนะคะที่แมทแบบได้ทำไปอะไรเงี้ยสมมติแบบเราอย่างสมมติโดดเรียนเงี้ยมันก็เป็นเรื่องไม่ดีหรอกเพียงแต่ว่าเราเราก็โดดไปเล่นวอลเลย์อะไรเงี้ยอย่าง
อืม อ่าอ่า ไม่ได้ไปไหนที่ไม่ดี
ใช่ใช่ค่ะคือรู้สึกว่าการได้ออกกำลังกายในการตบวอลเลย์มันน่าจะมีประโยชน์กว่าอะไรเงี้ยก็เลยไปอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ว่าอะไรมะ
ไม่ว่าค่ะไม่ว่าเลยแต่จริงๆก็ไม่เคยตกนะคะ
จริงเหรอ อืมอืมอืม
แต่แค่ แค่แบบว่าเข้าไปสอบแล้วแบบว่าเฮ้ยผ่านแล้วแหละผ่านห้าสิบเอ็ดข้อแล้วแหละแล้วก็ออกจากห้องเลยแล้วก็ที่เหลือไม่ทำอะไรเงี้ย
เออ อันนี้คือจริงๆคือหมายความว่าท่านมั่นใจว่าสมมติข้อสอบมีร้อยข้อห้าสิบเอ็ดข้อจะผ่านนางก็จะทำแค่ห้าสิบเอ็ดข้อ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เหลือ
ก็มันเสียเวลาคือมันผ่านแล้วไงคะคือมันผ่านแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องทำไปทำไมอะไรเงี้ย
เดี๋ยว แบบเอาเกรดอะไรอย่างงี้ไม่เอา
ไม่ค่อยอะค่ะเพราะว่าคืออาจจะด้วยแบบน่าจะด้วยแบบอยู่ที่บ้านด้วยอะค่ะคือพ่อกับแม่ไม่ได้บังคับอย่างเงี้ยก็เลยแต่รู้สึกว่าการสอบตกกันต้องไปซ่อมมันคืออะไรที่แบบเฮ้ยอ่อนว่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยทำแค่พอให้ผ่านเพื่อจะได้แบบปิดเทอมเราก็จะได้ไปลันลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องซ่อมแต่
เออเออ แต่ไม่แคร์ที่มันจะแบบว่าถ้าทำอีกสักสี่สิบข้อแล้วคะแนนจะเพิ่มอะไรเงี้ยเหรอ
แต่ ใช่ พี่พี่จ๋าเชื่อป่ะแบบเพื่อนในห้องอะสมมติเต็มร้อยอย่างเงี้ยแกเราได้แปดสิบเก้าเองอะพ่อแม่เราต้องด่าแน่เลยอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะ
ได้ห้าสิบเอ็ดก็พอแล้ว
พอแล้วค่ะผ่านพอละ
แต่ว่ามีความฝันในส่วนของการเรียนอยู่อย่างหนึ่งคืออยากเข้าไปเรียนที่ศิลปากรมาก
ใช่อะมากๆสรุปว่าสอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละค่ะคือ
สรุปว่า เนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาไม่เอาห้าสิบเอ็ด
ใช่ค่ะคือจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิชาการมากอะไรเงี้ยวิชาการเราก็สอบผ่าน
อืม อ่ะฮะ
ผ่านในเกณฑ์แต่ทีนี้เราไม่เคยด้วยความที่แบบเป็นคนชิลๆมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยไม่รู้ว่าเราคิดว่าเราวาดรูปอะได้แล้วซึ่งเราไม่รู้ว่านอกจากโรงเรียนเราอะมันมีแบบมหากาพย์อยู่อีกมากมาย
อืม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 
ซึ่งเราไม่เคยรู้ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบถ้ามีลูกจะสอนลูกมีน้องจะสอนน้อง <laughs> ว่าจริงๆแล้วโลกเรามันเป็นเนี่ยเป็นไปยังไงคือไม่ใช่แต่เรื่องเรียนนะคะพี่จ๋า
อ่าอ่า
มันมีประสบการณ์หลายอย่างซึ่งการใช้ชีวิตอยู่โลกภายนอกที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านกับไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
กับที่โรงเรียน มันมีอีกเยอะมาก
มันมีอีกเยอะมากซึ่งซึ่งแบบพอเราเข้ามหาลัยเหมือนแบบ เฮ้ย
พวกคนพวกนี้มาจากไหนกัน
นี่คือ นี่คือโลกของมนุษย์
อืมอืม
จริงๆ
อะไรของมหาลัยนี้ที่ทำให้อยากไป
ไม่รู้เหมือนกันนะคะคือแบบแค่ฟังชื่อก็แบบขนลุกแล้วอะอยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งอะไรก็ได้วิชาไหนก็ได้คณะอะไรก็ได้ที่แบบจริงๆแค่เดินผ่านก็แบบมองแบบมองรั้วมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือสรุปแมทก็ได้เรียนที่คณะศิลป
ศิลปกรรมศาสตร์สาขาการละครที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
ศิลปกรรมที่ธรรม เป็นยังไงบ้างตอนเรียนที่ธรรมศาสตร์
สนุกค่ะสนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากงานเยอะมากทำทุกอย่างทำฉากเขียนบท
อืม
กำกับนักแสดงทาสี costume ทุกอย่างทำหมดเลย
แมทในตอนเนี้ยที่เรานั่งคุยกันอยู่มันจะต้องมีเด็กอีกหลายคนที่ผิดหวังจากการ admission คือไม่ได้เข้าเรียนในคณะที่ตัวเองชอบหรือบางคนก็ไม่ติดอะไรเงี้ยแมทมีกำลังใจให้กับน้องๆที่เขากำลังเผชิญกับความผิดหวังจากการศึกษายังไงบ้าง
ค่ะ แมทว่าการที่จะเข้ามหาลัยไหนมันเป็นความฝันของแต่ละคนไม่ว่าจะรัฐบาลหรือไม่รัฐบาลต้องสอบหรือเข้าเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันมันก็มีอย่างที่แมทเรียนถ้าได้ศึกษาเงี้ยคนที่เป็นนักศึกษาเขาจะรู้ว่ามหาลัยไหนที่โดดเด่นในเรื่องของอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องชื่อเสียง
อืม อืมอืมอืม
ไม่จำเป็นต้องชื่อของมหาลัย
อืม
การมีความฝันมันก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่อยากให้มันแบบไปไปเป็นทุกอย่างของชีวิตชีวิตฉันพังแล้ว
อืมอืม
พ่อแม่ฉันชีวิตฉันอนาคตของฉันมันไม่ใช่อะค่ะจริง
มันเป็นจุดนิดเดียว
ใช่เป็นจุดนิดเดียว มันก็อาจจะเป็นบันไดก้าวแรกแต่ว่าก้าวต่อๆไปมันเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเองมากกว่า
อืม
ก็อยากให้แบบมีใจ ถ้าเกิดทำอะไรก็แล้วแต่มีใจทำมันให้ดีอย่างเงี้ยมันก็จะดีเองอะค่ะ
อืม ดีมากช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับแมทว่าเข้ามาทำงานแสดงเราเข้ามาในวงการนี้ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องส่วนตัวกับแมท-ภีรนีย์กันในช่วงหน้าค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
เอาละค่ะกลับมากับ Hashtag Switch นะคะตอนนี้ขอถามบ้างเข้าวงการมาตอนไหนแมท
เข้าวงการมาตอนเด็กๆเลยค่ะ ไปไปสยามทั่วไปแล้วก็ไปกับครูด้วยนะคะ
อืม
จริงๆจะไปสถานเสาวภาไปเหมือนแบบว่าทัศนศึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันปิดก็เลยไปเดินสยามครั้งแรกในชีวิต
ไปกับครู
ใช่ค่ะไปกับครูแล้วก็เพื่อนๆอีกสองสามคนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เจอแบบแมวมอง
อ่า แล้วเขาว่าไงมั่ง
เขาก็ขอถ่ายรูปแล้วก็ขอเบอร์แม่ไปค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นก็คือเข้ามาที่ช่องสามเลยหรือว่ามาถ่ายโฆษณาหรืออะไร
ถ่ายโฆษณาจนอายุประมาณสิบห้าสิบหกก็เออไปทานข้าวกับป้าแจ๋วแล้วก็พี่นกจริยาเนี่ยค่ะ
อืม ก็มาอยู่ดีถึงไปทานข้าวกับป้าแจ๋วกับพี่นก
คือน่าจะเป็นพี่ เอ บี อะค่ะพี่ เอ บีที่เป็นฝาแฝี
อ๋อพี่ไอบ
ด
อ่า
ใช่ที่เขาอยู่ในวงการโฆษณาเขาส่งรูปหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
แต่ว่าเหมือนพี่นกกับป้าแจ๋วก็มีรูปเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเรียกเข้าไปคุยอะไรเงี้ยอีกสักพักหนึ่งเออช่องก็โทรมาให้ไปเป็นนักเรียนการแสดง Power Tree
Power Tree รุ่นรุ่นที่สองแต่เดี๋ยวก่อนวันนั้นที่ไปกินข้าวกับพี่นกกับป้าแจ๋วเป็นยังไงจำได้ไหม
รุ่นที่สอง ค่ะ จำไม่ได้เลยค่ะจำไม่ได้เลยแบบตอนนั้นแบบ มึนๆงงๆใช่ค่ะตอนนั้นคือการถ่ายช่วงแรกๆคือถ่ายแต่โฆษณาค่ะ
ความทรงจำเธอหายไปเลยเหรอช่วงนั้น อืม
การถ่ายโฆษณาก็แบบโอ้ยตื่นเช้ามากนัดตีห้าค่ะสมัยก่อนแมทอายุสิบสองอะนัดตี้ห้าถ่ายจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันนึงสมัยก่อนเป็นแบบนี้จริงๆค่ะแล้วก็ต้องไปนั่งแต่งหน้าแบบ
อืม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  โอ อืมอืม
สองสาม ชั่วโมงทำผม สองสาม
อ่าอ่าอ่า
ชั่วโมงมันแบบโอ้โห ทรมานมากๆตอนนั้นอะ
โถ
ก็เลยแบบก็เลยไม่ค่อยมีความทรงจำในช่วงแรกๆเพราะว่ามัน
เบลอเบลอไปหมดง่วงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ค่อยอยากจำ
ตอนนั้นชอบมะ
พองานออกมาแล้วเราชอบนะคะแต่กระบวนการที่บอกเงี้ยค่ะต้องตื่นเช้าต้องอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเด็กๆมันไม่เก็ตเนี่ยค่ะมันไม่เก็ตว่าแบบอ๋อมันคือการทำงานอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม สุดท้ายก็เข้ามาอยู่ใน Power Tree รุ่นสองแล้วก็เล่นละครเรื่องแรกก็ของพี่นก
ใช่ค่ะ
คือเรือนนารีสีชมพูป้าแจ๋วกำกับ
ใช่ค่ะ ป้าแจ๋วกำกับ
พี่ดุ๊กบอกพี่มาว่าเรื่องแรกแมทมันไม่เชื่อใครเลยจะแบบว่าเป็นเด็กที่จะเชื่อจะเลือกเชื่ออยู่ประมาณไม่กี่คน
อืมก็น่าจะอย่างที่พี่ดุกบอกคือก็เข้าหูซ้ายแล้วทะลุหูขวาเพราะว่ารู้ว่าแบบสังคมไทยเราคือต้องฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยต้องให้ความเคารพอะไรเงี้ยก็ก็ฟังก็ฟังทุกท่านที่พูดแต่ว่าตอนนั้นแต่มันมีเรื่องที่มันก็มีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่า
อืมอืม
โอ้มันเหมือน enlightenment เราที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยมันจริงอันนั้นอะทุกวันนี้ก็ยังจำมา
จำได้ไหม
เช่น เช่นพี่ดุ๊กบอกตั้งแต่ที่ไปเรียนครั้งแรกเลยว่านักแสดงเหมือนผ้าขาวทุกวันแล้วก็ซักผ้าให้ขาวไปแล้วแล้วพอไปถึงหน้าเซตแบบผู้กำกับเขาจะใส่สีอะไรเราก็มาทาสีที่ผ้าขาวเราอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วกลับบ้านเราก็ซัก
ใช่
โถพี่ดู
ก็จำมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเลือกฟังในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเรา
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างการทำงานในเรื่องนั้นกับป้าแจ๋วด้วยป้าแจ๋วเป็นผู้กำกับ
ป้าแจ๋วโหดมากพูดบท ตะกุกตะกักไปนิดนึงแล้วก็พูดต่อบอกมาเลยไอ้แมทหน้าด้านมึงมันหน้าด้าน <laughs> แบบพูดผิดแล้วยังจะพูดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยทัฟมาจนถึงทุกวันนี้
พี่ถามจริงๆแมทแมทเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงขนาดเนี้ยจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยชอบงานในวงการบันเทิงไหมชอบเล่นละครไหม
มันรักไปโดยไม่รู้ตัวนะคะพอพอมาถึงทุกวันเนี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเรารู้คิวแล้วว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้าแบบไม่มีถ่ายละครเราก็จะได้แบบได้ลันลาได้ออกไปลันลาได้ทำอะไรอย่างที่เราชอบจริงๆได้แต่งตัวสบายๆไม่ต้องแต่งหน้าแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่แบบว่า
อืม อืมอืม อืมอืมอืมิ
ช ลๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกดีแต่พอแบบสักวันที่สองก็จะแบบ อืมอยากท่องบทแล้วละ
เออเออรู้สึกคิดถึงงาน
อะไรเงี้ย มัน มันเป็นไปเองอะค่ะ
อืม
จนจนทุกวันเนี้ยอ๋อเพิ่งรู้ว่ามันน่าจะเรียกว่าความรักได้ค่ะน่าจะ
ในสาขาอาชีพนี้ซึ่งไม่น่าเชื่อนะมันดูขัดกับตัวตนของแมทพอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขัด ขัดค่ะพี่จ๋าตอนนี้ก็ยังขัดอยู่คือเราก็ค่อยๆปรับตัว
อืม
ปรับตัวเยอะเหมือนกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นสิบปีแล้วอะค่ะตั้งแต่อายุสิบหกอะไรเงี้ย
อืม ด้วยความที่มันขัดกับความเป็นตัวตนของเราอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยบางทีมันก็มีข่าวออกมาว่าเราเหวี่ยงมั่ง
ใช่ค่ะใช่แมท
แต่จริงๆแล้วคือแมทแค่ปากคว่ำเท่านั้นเอง
อันนั้นด้วยค่ะอันนั้นเป็นแบบ physical ข้างนอก
<laughs> ที่ทำอะไรไม่ได้คือนางปากคว่ำอ่ะพอนางหน้าเฉยๆแล้วนางคว่ำ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าอยู่เฉยๆทุกคนจะแบบเดินมาแมทเป็นอะไรแต่ว่าเราก็งงกับเขาว่าแบบ
เป็นไร
อะไรหรอไม่ได้เป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ยพอถึงจุดนี้แล้วเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่สามารถแบบเขียนว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะปากหนูคว่ำอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้เราเราก็เลยต้องแบบเอ้ย ยิ้มขึ้นนิดนึงไหมถึงแม้ว่ามันจะเมื่อยก็เถอะแต่ว่าโอเคโอเคยิ้มก็ได้เพื่อจะให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมทแมทคิดว่าแมทเป็นคนคือแมทเป็นคนโกหกไม่เป็นอ่ะพี่จ๋า
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแย่มากแมทก็จะเลือกที่จะไม่พูดไปเลยแล้วก็ไปบ่นกับคนสนิทแทนอะไรเงี้ยแต่อันไหนที่มันต้องพูดก็คือต้องพูดเช่นแบบว่า
อืมอืม อ่าอ่า
คือเป็นทีมงานแต่ว่าไม่ไม่รู้หน้าที่ของตัวเองคือแมทถูกสอนมาอย่างเงี้ยว่าขยะต้องทิ้งให้ลงถังที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อืมอืม คือถ้าขยะทิ้งไม่ลงถังเราต้องเก็บทิ้งใหม่
อะไรอย่างเงี้ยแมทก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสังคมเราถึงถึงไม่ทำให้สังคมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เลยแบบทนไม่ได้เราก็เลยเราก็เลยต้องเหมือนแบบตำหนิ
อ่า
ต้องต่อว่าแต่พอเราพูดแรงไปสังคมเราก็อย่างที่รู้กันคือรับไม่ได้พูดพูดตรงตำหนิหรืออะไรเงี้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้
เออเออ รับไม่ได้ หรือว่าชี้จุดให้ดูว่ามันจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราไม่ได้มีอะไรใจเราไม่ได้คิดไม่ดีหรืออะไรทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะคือถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่ดีค่ะไม่ชอบก็แปลว่าแค่นั้นก็คือจบก็แปลว่าไม่ชอบทำไมต้องไม่ชอบเพราะว่าเยอะทำไมต้องไม่ชอบเพราะว่าเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เก็ตเหมือนกัน
แมทมันพี่รู้สึกว่าเวลาพี่รู้จักแมทอะพี่จะเห็นว่าแมทเป็นคนคือเราก็รู้นะว่าแมทเป็นคนยังไงแต่ว่าแบบข้างนอกข้างนอกเขาก็จะพูดกันอีกอย่างหนึ่งพี่ถามจากแมทเลยว่าจริงๆแล้วแมทเป็นคนยังไง
ค่ะ เป็นคนง่ายๆ
อืม
สบายๆแล้วก็เป็นคนพอดีพอดีอะค่ะเวลาทำอะไรแบบจะอยากให้มันออกมาพอดีพอดีแบบ
อืม
เราไม่ต้องมีความสุขไปหรือเราไม่ต้องมีความทุกข์มากเกินไปเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีทั้งทั้งทุกข์และสุขปนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากทำมันให้ให้มันพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ย
แมทมองมองอนาคตตัวเองว่ายังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดเลยอะค่ะ คือมันมีความฝันหลากหลายมากเลยค่ะพี่จ๋าทั้งทั้งงานในวงการอย่างที่บอกว่าเราก็รักมากอะค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นวิชาชีพ
อืม อืม อืม
ถือถือว่ามันมีอาชีพนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากมีครอบครัวแล้วก็อยากไปออกไปท่องโลกอะไรอย่างเงี้ยคือการคือการที่เราไปไหนมันมันทำให้เรามีความรู้เยอะขึ้น มันทำให้เรามีประสบการณ์ใช่ค่ะ
มันเปิดโลกอืมแมทมาถึงทุกวันนี้เราเจอมาแล้วเราเจอวันที่เราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำเลยอะแล้วเราก็เริ่มมีความรักกับมันในทุกๆอย่างพี่อยากถามว่าความทุกข์ของแมทคืออะไร
อืม ความทุกข์เหรอคะแมทปล่อยมันได้เร็วอะค่ะพี่จ๋า
ทำทำยังไงทำยังไงถึงปล่อยความทุกข์ได้เร็วแมท
คือ ไม่ไม่รู้เหมือนกันจริงๆนะคะไม่รู้เหมือนกันคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่แมทแบบจำได้แล้วแมทแบบบอกทุกคนบ่อยมากคือมีครั้งหนึ่งแมทโมโหซึ่งโมโหมากจำไม่ได้แต่ว่าเราอยู่ที่พุทธมณฑลค่ะแล้วที่พุทธมณฑล
จากพุทธมณฑลได้
ใช่มันจะมีป้ายแปะอยู่ที่ต้นไม้โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าไม่บ้าไม่โง่พอแมทหันแมทโมโหมากแมทหันไปอ่านแมทหายโกรธเลยอะค่ะ
อืม <laughs> นางเป็นคนเก็ตเร็วอะเนาะ
คือแมทแบบทะเลาะกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะค่ะแมทหลับสนิททุกคืนแมทแมทยังหิวอยู่ทุกมื้ออะไรเงี้ยแมทก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือพอแมททำได้อะแล้วแมทก็รู้สึกว่าอยากให้แม่
นางมีบุญ อ่า
ทำได้มั่งเพราะว่าการปล่อยได้มันมันโล่งมันรู้สึกดีมันรู้สึกเบามากอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยอยากให้แม่อยากให้คนใกล้ตัวเงี้ยทำได้บ้างแต่ว่าตอนนี้แมทกำลังศึกษาอยู่ว่าจะทำยังไงที่ทำให้เราอธิบายให้เขาได้เข้าใจอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็คือทุกวันนี้ก็เอาป้ายนั้นแขวนติดตัวไว้โกรธคือ
ประมาณนั้นค่ะแต่แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่โมโหนะคะพี่จ๋าคือแมทยังโมโหเป็นอยู่เพียงแต่ว่าโมโหว่าเอ้ยโมโหโอเคเสร็จ
เสร็จ
จบแล้วจบจบเรื่องนี้คือจบพอพอไม่ไม่โกรธเขาและไม่
พอพอ
ไม่รู้สึกว่าโหไม่น่าเลยไม่อะไรเลยไม่ทำอันอันนี้จะเป็นสิ่งที่แบบตั้งแต่แมทจำความได้แมทก็ไม่เป็นคือแมทไม่เคยเสียดายกับอะไรที่มันผ่านไป
ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
อะล่ะความทุกข์เราปล่อยได้เร็วแล้วความสุขของแมทคืออะไรคะทุกวันนี้
ความสุขของแมทคือมีความสุขกับกับคนที่รักมากกว่าค่ะ
ไม่ต้องอาบน้ำ
ไม่ต้องอาบน้ำใช่แบบแบบอยู่ที่บ้านแบบแม่อาจจะแบบว่ายังไม่อาบน้ำอีกเหรอไม่อาบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็โอเคโอเคแยกย้ายกันดูทีวีอันนี้ก็คือความสุขของแมทได้แล้วอะค่ะ
<laughs> เราไม่ต้องโดนบังคับให้ไปอาบน้ำอะเนอะ
ค่ะ
เอ็นดูอะขอบคุณแมทมากเลยวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะในช่วง hashtag cooking class วันนี้นะคะมีคนถามมาว่าตอนเช้าๆเวลาเราเร่งรีบเนี่ยนะคะเราจะทานอาหารเช้าได้ยังไงก็อย่างที่เคยบอกไปว่ามันอยู่ที่การเตรียมตัวนะคะโดยเฉพาะเมื่อกระแสของ clean food มาแรงมากนะคะจะเชื่อว่าณวันนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักกับสิ่งนี้หนึ่งใน superfood ค่ะเรียกว่า chia seed นะคะ chia seed chia seed หรืออะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเราจะเรียกว่า chia seed นะคะ ก็คือก่อนนอนใส่เมล็ดเชียลงไปในถ้วยอาจจะเป็นถ้วยที่เราสามารถเอาออกไปทานได้เลยก็ได้นะคะจริงๆแล้วเขาแนะนำว่าทานไม่ต้องเกินสองช้อนก็พอแล้วต่อต่อมื้อนะคะ ใส่ลงไปแค่ประมาณนี้ค่ะทีนี้ในช่วงต้นๆเนี่ยอยากแนะนำให้คนขยันเอาออกมาคนนิดนึงถ้าอยากให้เป็นพุดดิ้งนะคะนมมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละแต่จ๋าจะเป็นคนชอบทานให้มันเหลวๆหน่อยก็จะใส่นมเยอะขึ้นไปแต่ว่าบางคนชอบให้มันเป็นแบบเหนียวๆก็ได้เหมือนกันคุณสมบัติของ chia seed เนี่ยหลังจากที่จ๋าได้ลองมาแล้วคืออยู่ท้องแล้วก็มันมีประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสามที่เรียกว่าสูงกว่าแซลมอนถึงเก้าเท่าเลยนะคะเรียกว่าเป็นเป็นส่วนของไขมันดีที่ดีมากๆแล้วก็ช่วยลดการอักเสบช่วยในเรื่องของความจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็ไปนอนจะมีในส่วนที่ทำไว้แล้วแป๊บหนึ่งนะคะ ผู้ชมค่ะในนี้มี chia pudding นะคะ chia seed pudding มีโยเกิร์ตมีเสาวรสมีมะม่วงสุกแล้วก็มีธัญพืชทั้งหลายเรียกว่าเป็นอาหารเช้าที่ทำได้ง่ายทำทิ้งไว้ได้มีประโยชน์แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้อย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชมคะโกรธคือโง่โมโหคือบ้าค่ะจะเชื่อนะคะว่าคนทุกคนเคยได้ยินคำพูดนี้กันมาแล้วทั้งนั้นค่ะแต่จะมีสักกี่คนคะที่สามารถปล่อยได้อย่างรวดเร็วนะคะคนหลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเลยทีเดียวในการที่จะเรียนรู้คำคำนี้แต่ก็ยังไม่รู้จักการปล่อยค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะความสุขที่สุดก็คือความสุขจากการปล่อยความสุขจากการที่เราไม่ยึดมั่นนี่แหละค่ะมันคือความสุขที่สุดสำหรับวันนี้นะคะ Hashtag Switch หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วจะหาหมาเพิ่มไหม
ตอนนี้ยังก่อนค่ะ เพราะว่าสองตัวที่มีที่บ้านแบบตัวใหญ่มาก
พี่มีตัวเล็กให้ตัวหนึ่งเอาไหม
ได้ค่ะ ก่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่ไม่พี่จะให้หมาต่ายไปเห็นหมาต่ายหรือยังหูกลางเหมือนแมท
อ๋อ เห็นแล้วแต่พี่จ๋าบอกว่าไม่สามารถควบคุมกระเพาะปัสสาวะได้ มันก็เลยยังไม่เอาดีกว่า
ตอนที่เล่นละครเรื่องที่สองเรื่องมณีดินชอบพระเอกมาก
พี่ก้องค่ะ ตอนแรกก็ไม่ชอบ
ฉันไม่อยากถามคำถามนี้เลย
ตอนแรกก็ไม่ชอบแต่พอชอบปุ๊บชอบเลย
<laughs> ชอบมากขนาดที่ว่าเวลาเข้าฉากกอดกันแล้วชอบมาก
ตอนแรกๆมันเขินค่ะ แต่พอแบบเล่นไปท้ายๆแล้วเพิ่งรู้ว่าแบบเราน่าจะกอดให้แน่นกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย พี่ก้องเป็นคนที่แบบ สุภาพ
อืมอืม
พูดเพราะให้เกียรติผู้หญิงโหจะดีไปไหนอะ
อืมอืม
Hashtag switch.